เรื่องในประเทศนะฮะเราไปดูภารกิจของนายกกันบ้างละกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางนายกเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็โพสต์ข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter นะครับว่าภารกิจสำคัญของการเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศส คือการเพิ่มช่องทางการขายให้สินค้าเกษตรอาหารไทย ให้ส่งออกไปในตลาดโลกให้ได้มากกว่านี้นะครับโดยได้มาเดินห้างค้าปลีกตองแฟเรที่ฝรั่งเศสนะครับพร้อมกับพบนายอันนี้ถ้าเกิดอ่านชื่อท่านผิดขออภัยนะครับ
ค่ะ
นายบุญมี่นะฮะรัตนวานนะครับผู้บริหารห้างสำหรับห้างตองแฟเรนะครับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขายวัตถุดิบและสินค้าจากเอเชียที่มีสาขามากที่สุดนอกเอเชียโดย40%ของผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศไทยมี10สาขานะครับในปารีสและบริเวณชานเมืองมีกลุ่มลูกค้าเป็นทั้งชาวเอเชียเองและก็ชาวฝรั่งเศสข้อมูลที่น่าสนใจคือห้างนำต้นหอมมาขายที่นี่ปีหนึ่งกว่า 60,000 กิโลกรัมจึงตั้งใจที่จะชวนให้มาซื้อสินค้าจากไทยมากขึ้นและนำเอาสินค้าไทยเข้ามาขายที่นี่จำนวนมากขึ้นโดยเฉพาะผักและผลไม้สดจากประเทศไทยเพื่อกระจายสินค้าต่อไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าอื่นทั่วประเทศฝรั่งเศสและได้แนะนำให้ทางร้านทำมุมพิเศษที่ขายสินค้าไทยซึ่งถ้าเกิดสามารถเจรจา FTA เสร็จแล้วสินค้าจากไทยจะเข้ามาได้อีกเช่นข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากอีกทั้งนะครับวันนี้ยังมีการคิดถึงเรื่องของปัญหาวิธีการที่จะทำให้สินค้าไทยนั้นตรงกับกฎที่ประเทศควบคุมอยู่เช่นกระเพราซึ่งเราเนี่ยติดปัญหาเรื่องของการใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งต้องบอกว่าการปลูกกระเพราก็มีส่วนที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ก็มีไร่มีส่วนที่ใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งตรงนี้เนี่ยติดไม่สามารถจะเอาเข้าฝรั่งเศสได้นะครับจึงมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยทำการพูดคุยและเอาตารางมากางว่าสินค้าไหนบ้างที่มีปัญหาอยู่และจะต้องแก้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ
ค่ะ